การซ้อมแผนฉุกเฉินโรงพยาบาลระนองระดับที่หนึ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จากเหตุการณ์สมมุติเหตุเกิดที่โรงพยาบาลระนองซึ่งเป็นโรงพยาบาลทั่วไปขนาด สามร้อยยี่สิบสี่ เตียง ตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดระนอง มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน เจ็ดร้อยสิบสี่ คน สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข มีพื้นที่ สี่สิบสอง ไร่ มีอาคารให้บริการผู้ป่วย เจ็ด อาคาร อาคารสนับสนุน เจ็ด อาคาร อาคารที่พักอาศัย แปด อาคาร ซึ่งอาคารทั้งหมดนี้ มีอาคารสูงตั้งแต่ สาม ชั้นขึ้นไป เจ็ด อาคาร สถานีดับเพลิงที่อยู่ใกล้ที่สุด อยู่ห่างประมาณ ห้าร้อย เมตร เพื่อให้เกิดความพร้อมในระบบการป้องกันอัคคีภัยของโรงพยาบาลระนอง คณะกรรมการบริหารโรงพยาบาล จึงจัดให้มีการซ้อมปฏิบัติตามแผนฉุกเฉิน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ขึ้นในวันนี้ ด้วยเหตุการณ์และสถานที่สมมุติ เพื่อให้เหมาะสมกับการฝึกซ้อม โดยจะเริ่มขึ้นณบัดนี้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม
เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คุณวิเชียรโยมแก้ว คนงานตึกโภชนาการ ได้เห็นควันลอยออกมาจากบริเวณลานจอดรถหลังห้องทันตกรรม และได้เดินไปดู พบว่ามีไฟติดอยู่ ด้วยความตกใจ คุณวิเชียรร้องเรียกให้คนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงเข้ามาช่วย ขณะนั้นคุณประดิษฐ์ซึ่งอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ ได้ยินเสียงจึงวิ่งเข้าไปดู พอทราบว่ามีเหตุเพลิงไหม้ก็รีบไปหยิบถังดับเพลิงเข้าระงับเหตุ ส่วนผู้พบเหตุ คุณวิเชียรพอตั้งสติได้ก็โทรศัพท์แจ้งไปยังกองบัญชาการแผนฉุกเฉินหมายเลขศูนย์เจ้าหน้าที่กองบัญชาการแผนฉุกเฉินคุณรุ่งนภา ทบทวนคำรายงานจนทราบรายละเอียดชัดเจนแล้ว จึงประกาศเสียงตามสายโดยใช้โค้ดหนึ่งหนึ่งที่รู้ความหมายเฉพาะเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ด้วยข้อความคือ
โปรดทราบโปรดทราบ ขอเชิญผู้ที่เกี่ยวข้อง ร่วมปฏิบัติแผนหนึ่งหนึ่งพร้อมกันเวลานี้ บริเวณลานจอดรถหลังห้องทันตกรรมค่ะ โปรดทราบโปรดทราบ ขอเชิญผู้ที่เกี่ยวข้อง ร่วมปฏิบัติแผนหนึ่งหนึ่งพร้อมกันในตอนนี้ บริเวณลานจอดรถหลังห้องทันตกรรมค่ะ โปรดทราบโปรดทราบ ขอเชิญผู้ที่เกี่ยวข้อง ร่วมปฏิบัติแผนหนึ่งหนึ่งพร้อมกันในเวลานี้ ณ ลานจอดรถหลังห้องทันตกรรมค่ะ
เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบสองนาที เจ้าหน้าที่ประจำแผนฉุกเฉินคือ ERT เมื่อได้ยินประกาศเสียงตามสายด้วยโค้ด หนึ่งหนึ่ง ก็รีบปฏิบัติตามแผนคือ ผู้บัญชาการแผนฉุกเฉิน นางเพชรดาพัฒนาทอง ซึ่งอยู่บริเวณชั้นสองกลุ่มการพยาบาล รีบตรงไปยังกองบัญชาการแผนฉุกเฉิน ห้องศูนย์สั่งการ ผู้ช่วยสอง ไฟมาเชล คุณธีรพัฒน์ รีบไปสู่จุดเกิดเหตุ คือ บริเวณลานจอดรถหลังห้องทันตกรรม ได้กลิ่นแอมโมเนียอย่างรุนแรง และพบว่าคุณประดิษฐ์นอนหมดสติอยู่บริเวณใกล้ที่เกิดเหตุ จึงรีบถอยห่าง พร้อมทั้งตะโกนให้ผู้อยู่ในบริเวณนั้นถอยออกมา จากนั้นแจ้งไปยังผู้บัญชาการแผนฉุกเฉิน เพื่อให้ทีมเคลื่อนย้ายทรัพย์สินกู้ชีพ เข้ามาช่วยเหลือผู้หมดสติ ซึ่งขณะนั้นผู้ช่วยสามปฏิบัติงานอยู่ตึกอายุรกรรมหญิง ได้ฟังวิทยุ จึงรับทราบคำสั่งจากผู้บัญชาการแผนฉุกเฉิน และปฏิบัติตาม โดยวิทยุสั่งทีมกู้ชีพ เตรียมอุปกรณ์ พร้อมเข้าช่วยเหลือโดยด่วน ทีมดับเพลิงและกู้ภัย ERT ของหน่วยงานที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ นำถังดับเพลิงไปสมทบ พร้อมสวมใส่ชุดป้องกันสารเคมี และเครื่องช่วยหายใจ เอส ซี บี เอ รีบตรงไปช่วยเหลือผู้หมดสติ และนำส่งไปยังทีมเคลื่อนย้ายทรัพย์สินกู้ชีพ เพื่อทำการปฐมพยาบาล ส่วนทีมดับเพลิงที่อยู่ไกลจากจุดเกิดเหตุ ก็สวมชุดป้องกัน และนำสายฉีดน้ำดับเพลิงเข้าระงับเหตุ ผู้ช่วยหนึ่ง คุณกิ่งแก้ว ซึ่งทำงานอยู่ที่กลุ่มการพยาบาล รีบตรงไปยังพื้นที่อันตรายที่จำเป็นต้องอพยพคน คือตึก ไอ ซี ยู ซึ่งอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ โดยอินชาร์จรายงานว่าจุดปลอดภัยที่สามารถใช้ได้ ผู้ช่วยหนึ่งจึงทำการควบคุมการปฏิบัติหน้าที่ของทีมเช็คชีวิตติดต่อ ตรวจสอบวางแผนและสั่งการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย และเจ้าหน้าที่ ไอ ซี ยู ที่อาจได้รับอันตรายจากควัน ความร้อน และสารเคมีไปยังจุดปลอดภัย ทีมเช็คชีวิตติดต่อ ในพื้นที่อันตรายคือ ตึก ไอ ซี ยู และทีมเช็คชีวิตติดต่อของตึกอื่นๆ ที่เข้ามาช่วยเหลือซึ่งต้องนำบัตรพนักงานหย่อนลงกล่องฉุกเฉิน ERT Box ก่อนเข้าพื้นที่อันตราย ทำการตรวจสอบรายชื่อผู้ป่วย ย้ายผู้ป่วยหนักลงเปล และบีบแอมบูแบ็กให้กับผู้ป่วยที่ถอดเครื่องช่วยหายใจ
ทีมช่างฉุกเฉินควบคุมไฟฟ้าบริเวณอาคารชันสูตรแล้วแจ้งไปยังอาคารต่อเนื่องว่าอาจต้องตัดกระแสไฟฟ้าถ้าเพลิงกระจายตัวออกไป รถพยาบาลเตรียมพร้อมสตาร์ทเครื่องรถ เวชกิจฉุกเฉินจาก อี อาร์ รีบเข้าไปร่วมตรวจสอบอุปกรณ์ประจำรถให้พร้อมปฏิบัติงานแล้วจอดคอยฟังประกาศต่อไปณแผนกยานพาหนะ ผู้ช่วยสามคุณพรทิพย์กำลังปฏิบัติหน้าที่ที่ตึกอายุรกรรมหญิง รีบไป อี อาร์ เพื่อดูแลการเตรียมอุปกรณ์ช่วยชีวิตต่างๆ พร้อมทั้งควบคุมทีมรักษาความสงบจราจรโดยวิทยุสื่อสาร ทีมเคลื่อนย้ายทรัพย์สินกู้ชีพ ตรวจสอบทรัพย์สินเวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ฉุกเฉินที่ได้รับมอบหมายเช่น Defibrillator ไอ วี Fluid Set กระเป๋าฉุกเฉิน suction แบบเท้าปั๊ม ถังออกซิเจน Ambu bag และประเภทยาอันมีอะดรีนาลีน กลูโคส โซเดียมไบคาร์บ มอร์ฟีน เตรียมอุปกรณ์ช่วยชีวิตอาทิ เครื่องช่วยหายใจ เอส ซี บี เอ และรอกหนีไฟให้พร้อมทำการเคลื่อนย้ายได้ทันทีถ้ามีประกาศแผนฉุกเฉิน ทีมรักษาความสงบจราจร นำแถบกั้นเขต barricade tape และแผงกั้นจราจร มาจัดกั้นบริเวณทางเดินผ่านอาคารชันสูตร ไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าบริเวณอันตราย พร้อมทั้งระบายบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องออกห่างจากจุดเกิดเหตุให้มากที่สุด พร้อมตรวจสอบให้ ERT ที่จะเข้าไปช่วยเหลือในพื้นที่อันตราย หยอดบัตรพนักงานลงในกล่อง ERT Box
เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบสามนาที ไฟมาเชล คุณธีรพัฒน์ ได้วิทยุรายงานผู้บัญชาการแผนฉุกเฉิน ซึ่งขณะนี้ปฏิบัติหน้าที่ ณ กองบัญชาการแผนฉุกเฉินว่า ไม่สามารถระงับเหตุได้ ขอเสนอให้ใช้แผนฉุกเฉิน
เพลิงลุกลามมากขึ้นถูกต้อง
ถูกต้องจึงขอเสนอให้ใช้แผนฉุกเฉิน
เสนอให้ใช้แผนฉุกเฉินถูกต้อง
ถูกต้อง
แล้วกำหนดให้พื้นที่ใดเป็นพื้นที่อันตราย
กำหนดให้อาคารชันสูตรเป็นพื้นที่อันตราย
กำหนดให้อาคารชันสูตรเป็นพื้นที่อันตรายถูกต้อง
ถูกต้อง
ผู้บัญชาการแผนฉุกเฉิน สอบถามทบทวนไฟมาเชลอีกครั้งให้มั่นใจว่าไฟลุกลามอย่างรุนแรงจนไม่สามารถระงับเหตุได้ แล้วจึงมีคำสั่งทางวิทยุสื่อสารให้ใช้แผนฉุกเฉินโรงพยาบาลระนองด้วยข้อความว่า
ดิฉันนางเพชรดาพัฒนทอง ในฐานะผู้บัญชาการแผนฉุกเฉินโรงพยาบาลระนอง ขอประกาศใช้แผนฉุกเฉิน โดยกำหนดให้อาคารชันสูตร เป็นพื้นที่อันตราย และใช้จุดรวมพลที่หนึ่ง
เจ้าหน้าที่ผู้บัญชาการแผนฉุกเฉิน คุณรุ่งนภาจึงเปิดไฟวับวาบสีน้ำเงิน เพื่อยืนยันแผนฉุกเฉิน และเป็นที่สังเกตของคนหูหนวก ก่อนประกาศกระจายเสียงให้ทราบโดยทั่วกัน
โปรดทราบโปรดทราบขณะนี้ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้บริเวณลานจอดรถหลังห้องทันตกรรมขอให้ทุกท่านปฏิบัติตามแผนฉุกเฉินและกำหนดให้อาคารชันสูตรเป็นพื้นที่อันตรายโดยให้ใช้จุดรวมพลที่หนึ่งโปรดทราบโปรดทราบขณะนี้ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้บริเวณลานจอดรถหลังห้องทันตกรรมขอให้ทุกท่านปฏิบัติตามแผนฉุกเฉินและกำหนดให้อาคารชันสูตรเป็นพื้นที่อันตรายโดยให้ใช้จุดรวมพลที่หนึ่งค่ะโปรดทราบโปรดทราบขณะนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้ บริเวณลานจอดรถหลังห้องทันตกรรม ขอให้ทุกท่านปฏิบัติตามแผนฉุกเฉิน และกำหนดให้อาคารชันสูตรเป็นพื้นที่อันตราย โดยให้ใช้จุดรวมพลที่หนึ่ง
เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบสี่นาที เมื่อแผนฉุกเฉินถูกประกาศใช้ ทุกคนในพื้นที่อันตรายของโรงพยาบาลระนอง รีบปฏิบัติตามแผนที่กำหนดไว้คือ เจ้าหน้าที่กองบัญชาการแผนฉุกเฉินคุณรุ่งนภา โทรศัพท์ติดต่อหน่วยงานดับเพลิงเทศบาลโดยแจ้งว่า
สวัสดีค่ะรุ่งนภานะคะค่ะพอดีโรงพยาบาลระนองนะคะ เกิดเหตุไฟไหม้บริเวณลานจอดรถหลังห้องทันตกรรม หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด แปด หนึ่ง สอง หก สาม ศูนย์ ถึง สาม ค่ะ ไฟไหม้ลุกลามอย่างรวดเร็วนะคะ ไม่สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ ขอให้รถดับเพลิงเข้ามาช่วยบริเวณด้านหลังของโรงพยาบาลติดถนนเพิ่มผลด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เสร็จแล้ว จึงติดต่อหน่วยช่วยเหลืออื่นๆตามแผนที่วางไว้ พร้อมทั้งแจ้งโรงพยาบาลเครือข่าย โรงพยาบาลละอุ่น โรงพยาบาลกะเปอร์ โรงพยาบาลสุขสำราญ โรงพยาบาลกระบุรี ผู้บัญชาการแผนฉุกเฉิน นางเพชรดาพัฒนทอง สั่งให้เจ้าหน้าที่กองบัญชาการแผนย้ายไปยังจุดรวมพลที่หนึ่ง เพื่อความสะดวกในการสั่งการ ผู้ช่วยหนึ่งคุณกิ่งแก้ว รีบไปยังจุดรวมพลที่หนึ่งพร้อมรายชื่อผู้ป่วยและเจ้าหน้าที่ในพื้นที่อันตรายคืออาคารชันสูตร แล้วสั่งการให้รถพยาบาลมารับผู้ป่วยหนัก ส่งต่อยังโรงพยาบาลเครือข่าย ทีมเช็คชีวิตติดต่อ ทำการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากตึก ไอ ซี ยู เคลื่อนย้ายเจ้าหน้าที่อาคารชันสูตรจากจุดปลอดภัยไปยังจุดรวมพลที่หนึ่ง โดยมีกำลังส่วนหนึ่งคอยเช็คจำนวนที่จุดรวมพล ส่วนที่เหลือสำรวจตามห้องและพื้นที่ต่างๆในอาคารที่ประกาศเป็นพื้นที่อันตรายให้ละเอียดทุกซอกทุกมุม เพื่อหาผู้ติดค้าง แล้วทำเครื่องหมายกากบาทให้ชัดเจนด้วยปากกา และเซ็นชื่อกำกับ เมื่อสำเร็จตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว ก่อนออกจากพื้นที่อันตราย นำบัตรพนักงานในกล่อง ERT Box ไปที่จุดรวมพลที่หนึ่ง รายงานผลการสำรวจให้ผู้ช่วยหนึ่ง คุณกิ่งแก้วได้รับทราบ ทีมช่างฉุกเฉิน ทำการควบคุมกระแสไฟฟ้าในพื้นที่อันตรายให้ครบแจ้งเทศบาลให้มาสนับสนุนน้ำสำรอง พร้อมทั้งเฝ้าระวังการทำงานของปั๊มน้ำดับเพลิง และเตรียมพร้อมที่จะตัดกระแสไฟฟ้าบริเวณต่อเนื่องที่เกิดเหตุหากมีการลุกลามแพร่กระจายออกไป รถพยาบาลที่เตรียมพร้อมอยู่ที่แผนกยานพาหนะเคลื่อนตัวมายังจุดรวมพลที่กำหนด รับผู้ป่วยหนักที่เคลื่อนย้ายมาจากจุดปลอดภัยของ ไอ ซี ยู พร้อมทั้งพยาบาลเจ้าของไข้ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลเครือข่ายโดยผู้ช่วยหนึ่งทำการบันทึกชื่อผู้ป่วยและพยาบาลหมายเลขรถพยาบาลและเป้าหมายการส่งต่อ ผู้ช่วยสองฝ่ายมาแชลสั่งถอนกำลังทีมดับเพลิงที่เกินความจำเป็นพร้อมผู้พบเหตุเพลิงไหม้จำนวนสี่คน ซึ่งนำโดยคุณสุนทรีออกจากที่เกิดเหตุไปรายงานตัวเพื่อแจ้งยอดผู้ปฏิบัติงานในที่เกิดเหตุอีกเจ็ดคนรวมทั้งฝ่ายมาแชล กับผู้บัญชาการแผนณจุดรวมพลที่หนึ่งและให้คุณสุนทรีคอยรอเป็นผู้นำพาหน่วยดับเพลิงภายนอกเข้าสู่ที่เกิดเหตุ ที่เหลือแยกย้ายกันไปช่วยเหลือทีมต่างๆ ผู้ช่วยสามคุณพรทิพย์นำทีมเคลื่อนย้ายทรัพย์สินและกู้ชีพเคลื่อนย้ายทรัพย์สินสำคัญที่ได้รับมอบหมายพร้อมอุปกรณ์ช่วยชีวิต เครื่องมือแพทย์และยาที่เตรียมไว้ไปยังจุดรวมพลและจัดเตรียมพื้นที่ปฐมพยาบาลเพื่อรองรับผู้ประสบภัย ทีมรักษาความสงบจราจรจัดระบบจราจรภายในโรงพยาบาลตลอดจนถนนหน้าและหลังโรงพยาบาลเพื่อให้เกิดความสะดวกต่อหน่วยช่วยเหลือต่างๆพร้อมทั้งดูแลทรัพย์สินสำคัญของโรงพยาบาลและป้องกันการบุกรุก
หัวหน้าทีมเช็คชีวิตติดต่อได้ดูแลผู้ป่วยที่เคลื่อนย้ายมา แล้วรีบทำการส่งต่อผู้ป่วยอาการหนัก คือ ผู้ป่วยรายที่หนึ่ง เป็นผู้ป่วย Unstable Angina รู้สึกตัวดี ไม่มีอาการเจ็บหน้าอก อ่อนเพลียเล็กน้อย on ไอ วี Fluid ผู้ป่วยรายที่สอง เป็นผู้ป่วย Cerebral Malaria with Acute Renal Failure ไม่รู้สึกตัว หายใจเองไม่ได้ ใส่ท่อต่อเครื่องช่วยหายใจ มีสายล้างไตทางหน้าท้อง บี พี เก้าสิบ หกสิบ ชีพจร หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที ให้น้ำเกลือและใส่สายสวนปัสสาวะคาไว้ ผู้ป่วยรายที่สาม เป็นผู้ป่วย Asthma Attack รู้สึกตัวดี หายใจเหนื่อยเล็กน้อย อัตราการหายใจ ยี่สิบแปด ครั้งต่อนาที ให้ออกซิเจนทางจมูก on normal saline lock เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบหกนาที หัวหน้าทีมเช็คชีวิตติดต่อ ได้รับแจ้งว่ามีผู้สูญหายไปสองคน จากการบอกเล่าของผู้ป่วยว่า ญาติที่เป็นคุณตาอายุ หกสิบ ปี และหลานสาวอายุ สิบสี่ ปีได้หายไป คาดว่าอาจติดค้างอยู่บริเวณชั้นสาม ด้านหลัง ไอ ซี ยู โดยที่ทีมเช็คชีวิตติดต่อไม่ได้เข้าไปตรวจสอบ จึงรายงานให้ผู้ช่วยหนึ่งทราบ และแจ้งต่อผู้บัญชาการแผนฉุกเฉินทันที ผู้บัญชาการแผนฉุกเฉินพิจารณาสถานการณ์แล้วเห็นว่า มีเพียงหมอกควันหนาแน่น จึงมอบหมายให้คุณพรทิพย์ผู้ช่วยสามสั่งการทีมกู้ชีพที่รอปฏิบัติการ โดยสวมเครื่องช่วยหายใจ เอส ซี บี เอ พร้อมอยู่แล้ว สามคน เข้าช่วยเหลือผู้ติดค้างในทิศทางตรงข้ามจุดเกิดเหตุ และตรงไปยังบริเวณน่าสงสัย คือด้านหลังของตึก ไอ ซี ยู ทันที
เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที ทีมกู้ชีพ ได้พบผู้ติดค้างหมดสติทั้งสองคนอยู่ในบริเวณที่คาดหมายซึ่งมีอาการหายใจเบาจึงแจ้งวิทยุให้ผู้ช่วยสามซึ่งอยู่ที่จุดรวมพลเตรียมการช่วยเหลือ แล้วนำทั้งตาและหลานออกมายังระเบียงข้างอาคาร ไอ ซี ยู โดยใช้รอกหนีไฟเคลื่อนย้ายลงมาเบื้องล่าง ขณะนำตัวคุณตามาถึงจุดปฐมพยาบาลทีมกู้ชีพตรวจพบว่าคุณตาซึ่งมีประวัติการเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วหัวใจหยุดเต้นจึงรีบ ซี พี อาร์ โดยเร่งด่วนภายใต้การควบคุมของหัวหน้าทีมกู้ชีพซึ่งในที่สุดก็ตัดสินใจใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจ Defibrillator เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีหลานสาวอายุ สิบสี่ ปี ซึ่งหมดสติเพราะตกใจได้รับการปฐมพยาบาลจนฟื้นคืนสติได้อย่างรวดเร็วก่อนนำส่งต่อไปสังเกตอาการยังห้องฉุกเฉินโดยรถพยาบาล ทีมกู้ชีพที่เสร็จสิ้นภารกิจการช่วยคุณตาและหลานแล้วก็ออกมายังจุดรวมพลเพื่อรายงานตัวกับผู้บัญชาการแผนฉุกเฉิน เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสองนาที หน่วยดับเพลิงจากเทศบาลจำนวน สิบห้า คน โดยการนำของนายช่างอำนาจ ได้มาถึงโรงพยาบาลและเข้ารายงานตัวต่อผู้บัญชาการแผนฉุกเฉินณจุดรวมพลที่หนึ่ง ผู้บัญชาการแผนฉุกเฉินให้ข้อมูลกับทีมดับเพลิงเทศบาลถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและมอบหมายให้คุณสุนทรี ERT ของโรงพยาบาลที่ถอนกำลังออกมาจากจุดเกิดเหตุเป็นผู้นำหน่วยดับเพลิงจากภายนอกเข้าสู่ที่เกิดเหตุเพื่อเปลี่ยนกำลัง ERT ที่เหลือทั้งหมดรวมทั้งไฟมาแชล ออกมารายงานตัวต่อผู้บัญชาการแผนฉุกเฉินที่จุดรวมพล เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาทีเพลิงสงบ เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ ผู้ป่วยได้รับการส่งต่อไปสู่ที่ปลอดภัยผู้ประสบเหตุได้รับการช่วยเหลือจนสุดความสามารถ ผู้บัญชาการแผนปรึกษากับผู้ช่วยทั้งสามจนแน่ใจว่าวิกฤตการณ์ผ่านพ้นไปแล้วจึงออกคำสั่งยกเลิกการใช้แผนฉุกเฉินโดยคุณรุ่งนภาประกาศของจากเครื่องขยายเสียงของรถพยาบาลณจุดรวมพลด้วยข้อความคือ โปรดทราบโปรดทราบขณะนี้เพลิงได้สงบลงแล้วขอประกาศยกเลิกการใช้แผนฉุกเฉินโรงพยาบาลระนองณเวลานี้
ไฟวับวาบสีน้ำเงินถูกปิดลง เหตุการณ์เริ่มคลี่คลาย จากเหตุการณ์นี้ สรุปความเสียหายที่เกิดขึ้นคือ มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย มีผู้บาดเจ็บสาหัสสองราย มีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยสามราย ความเสียหายที่เกิดขึ้น รวมมูลค่าทรัพย์สินเบื้องต้นประมาณห้าล้านบาท มีทั้งอาคารสถานที่ อุปกรณ์ต่างๆและเครื่องมือแพทย์ ส่วนสาเหตุที่เกิดเพลิงไหม้กำลังอยู่ในระหว่างการสอบสวน ท่านผู้มีเกียรติครับ การซ้อมแผนฉุกเฉินโรงพยาบาลระนองระดับที่หนึ่งขอยุติลงเพียงเท่านี้ ขอความกรุณาปรบมือให้กับผู้ร่วมการฝึกซ้อมทุกท่านด้วยครับ สวัสดี
ฮัลโหลฮัลโหล ตรงนี้เหรอ มานี่ค่ะเนี่ย มีมีไฟมีเหตุเพลิงไหมมีเหตุเพลิงไหมรับทันตกรรมเออรับทันตกรรมเออเดี๋ยวจอดรถนะ ได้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 โอเคโอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไปเตรียมทางดับเพลิงโอเคนะค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะค่ะตรงนี้เหรอพี่ชายนะอ่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่หลังห้องทันตกรรมใช่ใช่หลังห้องทันตกรรมบริเวณลานจอดรถอ่าอ่าอ่าได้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 ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ รู้สึกเป็นไงบ้างนี่มามีผู้ใดเห็นด้วยนะเดี๋ยวจะพาไปดูคนนึงนะไม่ต้องตกใจนะปลอดภัยนะ นะไม่ต้องตกใจ เฮ้ยมาช่วยคนไทยมาช่วยคนไทย มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
มีอีกไหมคะมีอีกไหมคะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ทีมกู้ชีพไม่รับผอแผลเลยนะคะเนี่ย
แดงเดี๋ยวจะมีการข้ออุปกรณ์ลงไปที่หน้านี่นั่นน้ำเกลือสามนะต้องเป็นเตอร์
ค่ะน้ำเกลือสาม
ต้องเป็นเตอร์สี่
สองสี่
ออกซิเจนแทงสอง
ออกซิเจนแทงสอง
suction หนึ่ง
suction หนึ่ง
แล้วเป็นชุดให้การการให้สามชุดนะ
ชุดให้ประมาณให้สามชุดค่ะ
สองสามแล้วยาฉีดผู้ป่วยหนึ่ง
ยาผู้ป่วยหนึ่ง
ที่หนึ่งชุดค่ะแล้วอุปกรณ์ทั่วไปหนึ่งชุดที่เป็นผู้ป่วยทั้งหมดเลยนะคะจำนวนเจ็ดคนค่ะ
ค่ะเป็นผู้ป่วยเจ็ดนะคะ
โอเคเคลื่อนย้ายได้นะ
ประกาศเสียงตามสายโดยใช้โค้ดหนึ่งหนึ่งที่รู้ความหมายเฉพาะเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ด้วยข้อความคือ
โปรดทราบโปรดทราบขอเชิญผู้เกี่ยวข้องร่วมปฏิบัติแผนหนึ่งพร้อมกันในเวลานี้ณลานจอดรถหลังห้องทันตกรรมโปรดทราบโปรดทราบขอเชิญผู้เกี่ยวข้องร่วมปฏิบัติแผนหนึ่งพร้อมกันเวลา ณบริเวณลานจอดรถหลังห้องทันตกรรมโปรทราบโปรทราบขอเชิญผู้เกี่ยวข้องร่วมปฏิบัติแผนหนึ่งพร้อมกันเวลานี้บริเวณลานจอดรถหลังห้องทันตกรรมโปรทราบโปรทราบขอเชิญผู้เกี่ยวข้องร่วมปฏิบัติแผนหนึ่งพร้อมกันเวลานี้ณลานจอดรถหลังห้องทันตกรรมโปรทราบโปรทราบขอเชิญผู้เกี่ยวข้องร่วมปฏิบัติแผนหนึ่งพร้อมกันเวลานี้บริเวณลานจอดรถหลังห้องทันตกรรมโปรทราบโปรทราบขอเชิญผู้เกี่ยวข้องร่วมปฏิบัติแผนหนึ่งพร้อมกันเวลานี้ณลานจอดรถหลังห้องทันตกรรม